ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร นักลงทุนเน้นคุณค่าหรือว่า วี ไอ เขียนบทความเอาไว้ในเว็บบอร์ดของสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าประเทศไทย บอกเอาไว้แบบนี้ครับว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ตลาดหุ้นของสหรัฐโดยเฉพาะดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้นมาสูงกว่าตลาดหุ้นอื่นๆอย่างต่อเนื่องครับ และสิ่งที่โดดเด่นเห็นได้ชัดเจนกว่าอย่างอื่นเลยก็คือหุ้นเทคโนโลยี โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่เป็นผู้นำ และก็มีขนาดใหญ่จำนวนประมาณ เจ็ดถึงสิบ ตัว รวมถึงหุ้น เจ็ด นางฟ้า ที่มีการปรับตัวขึ้นมาสูงกว่าดัชนีและหุ้นอื่นๆครับ จนทำให้หุ้นเหล่านี้มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นหุ้นยักษ์ ซึ่งหุ้นยักษ์ใหญ่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด สิบ ตัวในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ประกอบไปด้วย Nvidia Apple Microsoft Google Amazon Meta Tesla Broadcom Berkshire Hathaway และก็ เจ พี Morgan สิบ บริษัทนี้ Market Cap หรือมูลค่าตลาดรวม รวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นี่ข้อมูลณสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเลยนะครับ ถ้าเทียบกับมูลค่าของตลาดหุ้นในดัชนี เอส แอนด์ พี ที่ หกสิบเอ็ด ล้านล้านเหรียญก็เท่ากับว่าหุ้นใหญ่ที่สุด สิบ ตัว มีมูลค่าเท่ากับร้อยละ สี่สิบสองจุดสอง ของหุ้นทั้งตลาดเลยครับ หุ้นที่ใหญ่ที่สุดคือ Nvidia ตัวเดียว Market Cap มากกว่า ห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือเท่ากับประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ คิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละ แปดจุดสอง ในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือประมาณ สิบ เท่าของ Market Cap มูลค่าหุ้นทั้งหมด เจ็ดถึงแปดร้อย ตัวของตลาดหุ้นไทย และถ้าหากว่าเปรียบบริษัทเป็นเหมือนกับประเทศประเทศหนึ่งในโลกที่ผลิตสินค้าและให้บริการกับโลก หุ้น Nvidia ก็ใหญ่ถึงขนาดที่เรียกได้ว่าใหญ่กว่าทุกประเทศในโลกยกเว้นสหรัฐและก็จีนในแง่ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ครับ ดร.นิเวศยังบอกด้วยว่าหุ้นตัวใหญ่ที่สุดในตลาด สิบ ตัวนั้นได้โดมิเนตหรือครอบงำตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งเป็นตัวแทนประเทศสหรัฐอเมริกาไปแล้วครับ หมายความว่าหุ้นอเมริกาจะขึ้นหรือลงก็จะขึ้นอยู่กับกลุ่มหุ้น สิบ ตัวนี้เป็นหลัก แต่ไม่ว่าจะยังไงครับ อาจารย์นิเวศมองว่าดูเหมือนคนจะคิดกันว่าตลาดหุ้นอเมริกากำลังกระจุกตัวมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ จากการที่หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ ขนาดใหญ่กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนแทบจะกลืนกินธุรกิจรุ่นเก่าที่แทบจะไม่โตอีกต่อไปแล้ว แต่ถ้าเป็นแบบนั้นครับ ตลาดหุ้นอื่นๆในโลกก็คงจะไม่เหมือนอเมริกา เพราะว่าประเทศอื่นๆส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีหุ้นเทคหุ้น เอ ไอ ที่ใหญ่เท่า ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตลาดหุ้นไทยที่เป็นเศรษฐกิจเก่าครับ